เฮ้ย วันนี้มึงขับรถแย่จังวะ รอบหน้ากูขับแล้วกัน
ได้เลยได้เลย
เออ มาทำงานสายอีกแล้ว บอกแล้วอย่าไปกินชีสเบอร์เกอร์เยอะ
ก็ของมันอร่อยนี่หว่า
คราวหน้าก็จะแดกก็แดกพิซซ่าล่ะ ไม่เอ้ย
พิซซ่าเหรอ
อาตีด่ากูแน่เลย อาตีเขาไม่อยู่ในล็อก ไม่อยู่เคาน์เตอร์ใช่ไหมดูดูหน่อยดิ โอ้จะ พวกลือมาสายอีกแล้ว โทษครับอาตีพวก ไอ้นี่มันไปกินชีสเบอร์เกอร์นานไปหน่อย ผมก็เลยต้องมาสายเนี่ย ลือหุบปากไปเลย ลือก็เหมือนกัน ชอบแดกจะชีสเบอร์เกอร์ เป็นหาอะไร
ก็มันอร่อยนี่ครับ
เออเลิกพูดดีกว่า ไป ไปทำความสะอาด ห้องหก ชั้นสี่ ไปได้แล้วไป เออ
อ๋อได้เลยครับ
เห็นไหมบอกแล้ว โดนด่าเลย เวรจริงๆกู อืม เมื่อกี้อาตีเขาพูดว่าชั้นไหนนะ ชั้นสี่ ห้องที่เท่าไหร่นะ
ชั้นสี่ห้องที่หก
ห้องหกเหรอ ห้องหกมันน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ทำความสะอาดเหรอ สงสัยมีคนรวยสักที่ มาทำห้องสกปรกตอนกำลังได้กับสาวแจ่มๆแน่เลยวะต้องเข้าไปดูสักหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ดูสะอาดดีนี่
นั่นสิ อืม ก็ไม่มีอะไรนะ อาตีเขาหลอกเราหรือเปล่าวะ ห้องไม่ได้รกดิ
นั่นสิ
ปะโถเฮ้ยข้าจะหลอกกันก็หลอกให้มันเนียนๆหน่อยไม่ได้หรือไงวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้มี
ผู้คนที่ล็อบบี้ก็หายไปหมดเลย
เอ๊ะเขากลับบ้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปดูในห้องนี้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนแต่ว่า
อาตี เอ้า
ของก็หายไปหมดเลยนะไม่มีของอะไรเลย
บ้านะ อาตีก็ไม่อยู่ ชิบหายแล้วกูไม่อยู่แล้ว เราเราออกจากที่นี่กันดีกว่าดีกว่า
เฮ้ยรอด้วย
เราออกจากที่นี่กันให้เร็วที่สุดดีกว่า เฮ้ยมึง มึงคิดคิดว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ กูกูไม่รู้แล้ววะ
นั่นสิ รีบออกจากที่นี่เร็ว เออมึงขับรถอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่รู้ กูตื่นเต้น
เร็ว
กู กูไม่อยู่แล้ว
ๆรีบออกจากที่นี่
ไปดีกว่า
เดี๋ยวกูจะเป็นสาย
เลดี้เลย
sniper rifle sniper rifle
สาย sniper rifle
ไม่ได้แบบ snipe กูยิงคนไม่ตายแล้วนะเว้ยมันมันไอ้พวกนั้นมันใส่เกราะทุกคนแล้วอะ
เอ้า shotgun กากมาก กูไปดู damage แล้ว
shotgun ซื้อมาแล้วหรือเปล่า
shotgun กากมาก กูไปดูมาแล้ว เอามึงด่าอะไรนะ
คือตอนนี้ปืนเราน่าจะกาก ไม่รู้
อันนี้มึงปะเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันล่องหนได้ โอ้ยอย่างโกง ฝั่งนั้นโคตรโกงเลยล่าม
ไอ้เหี้ยปืนโอ้โหปืนกูยิงไปหนึ่งแม็กไม่ตายว่ะทาย
โอเค
โอ้โหตาย
มาช่วยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย เข้าหลัง เข้าหลัง เข้าหลังมึง เข้าหลังมึง เชี่ยเฮ้ยใครจะเข้าหลังวะเนี่ย
ต้องใช้ snipe วะ
ตาย sniper ได้อยู่
ต้องใช้ snipe สู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยใครใช้ธนูใครใช้ธนูวะ
เฮ้ยทางนู้นเขาก็มี snipe ว่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเขาอาจจะลอยหลังเรา ดูก่อน เอาเชี่ยเพื่อนตาย
ไอ้เหี้ยโดนมีดฆ่า
ใครโดนมีดฆ่า
ไม่รู้
ไม่ใช่ฝั่งเราแล้วกัน กูโดนหลอยไปแล้วนี่ไงโดนหลอยเอ้ย เข้าหัวเลยปืน Star Wars เป็นไงล่ะ เคยดูไหม Star Wars จนดูเนาะเฮ้ยเราเกาะกลุ่มไว้ดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้ทายตรงนี้ทายตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ
ไหนไหน โอ๊ยกระสุนกระสุนกูไม่ scope แล้วกูไม่ยิง scope แล้ว
เออ
เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้เหี้ยนี่มันลอยหลังมึงลอยหลัง
ตาย ไอ้เหี้ยมันใช้มีดมันใช้มีด
เชี่ยกูถอยหลังก่อน มึงรอก่อนดิกูยิงอยู่กูยิงอยู่
โอ้ตาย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 
ตายแล้ว เชี่ย ammo กูหมด ammo กูหมดกระสุนกูต้องโหลดไอ้
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เชี่ยตรงนี้มีเกาะ กูสวมก่อนเกาะ
เอาระเบิดไป
เฮ้ยไปด้วยอีกคน
เฮ้ยโดนระเบิด อืมตายเออ
เอ้ย เข้าหัวเฮ้ยใคร กระสุนหมดโอ้โหกระสุน Star Wars กูหมด
เราต้องเราต้องเล่น sniper อ่ะ
โอ้โหเชี่ยมันปืนโคตรแรงเลย
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีกระสุนนี่หว่าทายหลังรถตรงนี้
ปืนในหานั้นโคตรแรงเลยลาม
ปืนเขาแรงอยู่แล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
โอเค ตายแล้ว อือหือ
เฮ้ยหลังเข้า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 
เชี่ยชิบหายแล้วสเตย์รอ
ไอ้เหี้ยลูกซองคู่ ทวิน
อืม โอ้กูโดนยิงกูโดนยิง
ตาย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  เออ
ตัวไหนตัวไหน
ข้างล่างข้างล่างเอ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าเยอะข้างหลังเข้าเยอะ
ไหนวะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ใช่เหรอกูขอไปกระสุน
ใช่ใช่ใช่
ขอ reload ทั้งแม็กเลยกู
ไอ้เหี้ยอย่างนานตายเลย
อือหือ
เดี๋ยวนะปืนไอ้นี่มันยิงกูทะลุกำแพงได้เหรอวะทำไมกูตายมัน
โอ้โหปืน ปืนนี่โคตรโกงเลย
เนี่ยเนี่ยปืนนี้ปืนนี้อะทายมันมันทะลุกำแพงได้เหรอวะ
น่าจะได้มั้ง โอ้โอ้
เฮ้ยมันมามันมา
สวย
เฮ้ยกูตายกูตายกูตายไอ้ยี่แม่ง
อันนี้เก่งอันนี้เก่งอือต้องจับปืนกูรัว เออตายตายมันตายโอ้แต่ปืนมันโคตรแรงเลย ปืนมึงเติมมากี่บาทวะเนี่ย มัน pay to win ชัดเกมนี้ อืม โอเคตาย อืมอืมตายตาย
ไปยิงเข้าหัวแล้วไม่ตายกูละเหลือจะเชื่อ <laughs> sniper ต้องรีบวิ่งซื้อ sniper แจมๆแล้วนะ
อือ ปาเข้าไป กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่ เออสวย โอ้โหออกมาเป็นสามสี่ตัวโอ้โหเกิดไป
เอ้ยมีตัวเล็กด้วยมีตัวเล็กด้วยมึงเห็นปะ
โอ้ victory เย่ เฮ้ย
โอ้โหกูฆ่าได้หกคน
กูฆ่าไปแปด เราเป็น squad ใช่ไหม มาแล้วอ่ะ
เออ squad
โดดไหนดิโดดไหนดิ
ไอ้เหี้ยเห็นเลือดมึงด้วยวะกดอะไรลงวะ
โดดไหนวะ กด spacebar แต่
สเปซลง
แต่ว่า
เออมึงเห็นกูไหม
โดดไหนดิ กดสะพานสะพานไปสะพานดีกว่า
สะพานไหนวะ
สะพานนั่นไงสะพานนิวยอร์กอะ โกลเด้นเกตอะไรสักอย่าง
โอ้โหแม่งไม่ทันแล้ว กูเข้าแค่ทันแค่เมืองนะ
อ๋อโอเคแค่กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วไปเมืองไปเมืองไปเมืองไปไปเมืองกันโอเคเข้าเมืองเข้า
เฮ้ย
เฮ้ยกูมี jetpack โอ้ jetpack โอ้ยเล่นไปตั้งแต่เยอะพอดี มา
เฮ้ยกูได้ปืน
ได้ปืนเลย
มึงต้องทุบกล่องเอาด้วยอ่ะ นี่นี่นี่
กูไม่มีปืนกูมีแต่ชะแลง ลงข้างล่างได้ไหมเนี่ยลงไม่เจ็บไหม
โดดได้อุ้ย
เฮ้ยโดดแล้วไม่เจ็บวะ ขอปืนหน่อย เฮ้ยกูได้ปืน
เฮ้ย อาร์พี จี
กูได้ sniper rifle จังหวะนี้เลยจังหวะนี้เลยเว้ย
เฮ้ยขณะเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัส
เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูทางตันกู
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครวะกูได้ยินเสียงคนเดินอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เสียงกูเปล่า
เฮ้ยหรือเสียงกูเองวะ
เสียงเสียงกูเปล่า
ไม่ไม่ไม่ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนให้ได้ได้ไปไปไปตามกูมาตามกูมาได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึงอยู่เจ็ดสิบสองเมตรมึงลองก่อน ขอฟาร์มก่อนดิ เฮ้ยมีทั้งเกราะ
ที่แม่งอยู่แถวนี้ไปไหนแล้ววะ
ทั้งเกราะ อาร์ พี จี คุ้มแล้วกูตอนนี้กูคุ้มแล้ว
เฮ้ยกูเจอกูเจอเฮ้ยมันยิงกูอ้าวแจก เฮ้ยกูล้ม
เฮ้ยมึง มึงอยู่ไหน เอ้า
เหี้ย
มึงโดนยิงตรงไหนเนี่ยผมมึงไปไม่บอกกูเลย
ไอ้ที่นี่มันใช้สไนด์นะเว้ยไทย
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนข้างบนตึก
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
Spectre Mode
หนึ่งนัดก่อน เอ้ยหลบมึงหลบเหรอแน่จริงมาโผล่สู้มากด V เพื่อเสริมก่อให้ตัวเอง โอเค
อ้าวมีเสริมเกาะได้เหรอวะ
ใช่ ข้างบนไม่มีสองตัวเปล่าวะ เชี่ยปืนเชี่ยนี้โหลดโคตรอือเข้าหัวไม่ตายด้วย ปืนกูแรงจริงเหรอเนี่ย
มันขึ้นมา damage เท่าไหร่ไม่มีใช่ปะ
ใช่ไม่มี เข้าหัวอีกนัดไม่ตายเข้าหัวอีกนัดตายไหมล้มไหม ล้มเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ล้มไม่ล้มกระโดดอยู่กระโดดอยู่มีไม่ตัวกระโดดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
กูเข้าชาร์จกูเข้าชาร์จแบบรอๆเข้าชาร์จแบบรอเลย กูพกสิ่งนี้มาไว้ลามมึงเห็นไหม กูพกสิ่งนี้มา โอ้ปีนบันไดมึงก็มีแอนิเมชันเกมละเอียด นั่นไงนะโอ้มันมีสองคน
ทำไมกูยังได้ยินเสียงยิงปืนอยู่เลยวะ
เชื่อมันมีสองคน
ขึ้นไปหลอยเลยมันกำลังยิงกันอยู่ไปหลอยเลย
ฮะ อันนึงทำไมเกมปืนนี้กูเก็บไม่ได้อะ
ปืนเต็มแล้วหรือเปล่า
เป็นเต็มหาเลย
โหมดซ้ำหรือเปล่า
เหลืออยู่ช่องนึงอะช่องหกอะเก็บไม่ได้ โอ้ช่างแม่งละกูลุยละ
มัน โหมดซ้ำหรือเปล่า
กูลุยแล้วกูลุยละดูก่อนดูก่อน
มันกำลังนัวกันอยู่ทางกำลังนัวกันอยู่
เออมันกำลังนวลกันอยู่เฮ้ยเอ้ยไง อาร์ พี จี อาร์ พี จี โคตรแรง ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยมันวางป้อมปืน
นี่ไง โอ้ไอ้โดนยิงตาย เอามันคานได้ด้วยเหรอเอาหมอบด้วยเหรอเลยกูเพิ่งรู้แต่ว่าเรายังไม่มีอะไรเท่าไหร่
เมื่อกี้กูโดนยิงนัดเดียวกูตายเลยนะเว้ยกูไม่มีเกราะหรือว่าอะไรวะมึง
มึงไม่ได้ใส่เกราะกูว่ามึงน่าจะยังไม่กด V ใส่เกราะกูคิดว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันตามมาหรือเปล่าวะ
ไม่รู้สิ มันน่าจะไม่ตามเรามาแล้วมั้ง
กูว่าเรารีบไปก่อนดีกว่า นี่มันตัวเชี่ยอะไรวะ ไม่เงย
รีบวิ่งเถอะอย่าหันไปดูมันเลย
ไปเร็ว ไม่เงย เอาเฮ้ย มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไง มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
นายพูดเรื่องอะไร
เฮ้ย
ฉันก็อยู่ตรงนี้มาตลอดนะ
เฮ้ยนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
ว่าแต่นายเถอะวิ่งหนีอะไรมา
เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่ามาใกล้กูนะเว้ย มึงถอยให้ห่างเลย เฮ้ยเฮ้ย
Hello, it's me, I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless, together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.